สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช้การไฟฟ้า ที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คือ ดูเม็ดฝน ตอนนี้กำลังตกอยู่นะครับ โมเมโมเมโมเม นี่นะครับเสาไฟฟ้าเอียงๆเนี่ยแหละเอกลักษณ์หน้าบ้านผม วันนี้เราจะไปทำการทดลองกันนะครับว่าในช่วงที่บรรยากาศมันไม่มีแดดเลย กับอินเวอร์เตอร์ที่ผมจะทำการทดลองวันนี้เดี๋ยวพาไปดูที่ห้องเครื่องครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองกับแผงตัวนี้นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์หกแผง เห็นเม็ดฝนไหม นี่นี่นี่ตกเมะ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 เปียก แดดไม่มีพิษณุโลกเกือบยี่สิบวันแล้วนะ อากาศที่เป็นแบบเนี้ย อ่ะเรามามาอยู่ที่ห้องทดลองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองกับแบตชุดนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์รุ่นแปดหนึ่งหนึ่ง อันนี้ทำมาจากไม้พาเลต ก็คือเศษไม้อะ เขาเรียกไม้สน ก็มานั่งตัดแล้วก็เอากระดาษทรายขัดๆเอานะครับ ก็มาแพ็คใส่แบตลูกนี้ เดี๋ยวเราจะทดลองกับอันนี้ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่โวลต์ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะทำการเปิดเครื่องก็คือให้เปิดเบรกเกอร์แบตก่อนนะครับ เบรกเกอร์แบตก่อนนะ ก่อนที่จะเปิดเราก็เช็คขั้วบวกลบให้ถูกต้องด้วย จำเป็นจะต้องมีมิเตอร์ตัวนี้นะ มิเตอร์ธรรมดาก็ได้ที่มันเช็ค ดี ซี ได้นะครับ อ่ะ อันดับที่สองเราก็ไปเปิดเครื่องนะครับ อ่ะ เครื่องติดแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับไปที่ พี วี Input อ่ะ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไฟแผงเข้ามา แผง ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ หกแผง ยี่ห้อคือจิงโกะ อ่ะ เปิดไฟแผงเข้าครับ อุ้ย อ่ะ เปิดไฟแผงละ แผงเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ยังพอได้ไฟอยู่นะ อ่ะ มาละ มาละ มาดูซิจะได้กี่วัตต์ ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ หกแผงต่ออนุกรมรวด เอาได้อยู่นะ อากาศแบบฝนตกแดดไม่มี หกร้อย เจ็ดร้อย โอ้ย ได้ได้ได้ ได้อยู่ครับ คึมๆแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับ โอ้ย แปดร้อยละ อ่ะเดี๋ยวเราทำการทดลองการปล่อยโหลดเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ แบบระบบอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำการในนี้ก่อน ต้องเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อน อ่ะตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้ดูหน้าจอตรงนี้นะครับ คิโนทัมเมอร์ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โดยการโยกคันเอาหลังเต่าขึ้นนะครับ อ่าขึ้นแล้วต่อไปก็เบรกเกอร์แอร์ แล้วต่อไปก็เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเอารีโมทก่อน เอาเดี๋ยวผมจะลองปรับไว้สัก ไปสัก สิบแปดไปเลยนะ อืมมันจะมัวหน่อยมันซูมมันซูม อ่ะสิบแปดองศา มาดูกันว่า ตอนที่แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู เป็นแบบระบบอินเวอร์เตอร์ มันจะสตาร์ทไปที่กี่วัตต์นะครับ กับอากาศไม่ค่อยมีแดด ไม่ใช่ไม่ค่อยมีคือไม่มีเลย อ่ะ ให้ดูที่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์ มือจะสั่นหน่อย เพราะว่ามันต้อง มันต้องยื่นไปงี้ไง แล้วแขนผมก็สั้นด้วย <laughs> โอ้ย สั่นสั่นสั่น สั่นสู้ไม่สั่นหนี ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสาม เปิดแอร์อยู่ที่ สิบแปด องศา อ่ะ มาดูแผงตอนนี้มาที่เท่าไหร่ แผงผลิตมาได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ วัตต์ อ่ะ ตอนนี้ก็แอร์เปิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทดลองอีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องดูดฝุ่น ตัวนี้ ตัวนี้ยังโหดเลยนะ เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย นี่นะ เอาเลย ลองนะ อ่ะ เปิดไปแล้วครับ กินอยู่ สองพันเจ็ดสิบห้า วัตต์ อ่ะ สองพันหนึ่งร้อย อ่ะ ดูที่หน้าเครื่องที่ว่าจ่ายตรงไหม อ่า สองพันหนึ่งร้อย โอเคครับ จ่ายตรง อ่าแผงผลิตมาได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กินไป สองพันหนึ่งร้อย อ่ะมาปิดเครื่องดูดฝุ่นก่อนมาดูหู อ่ะตอนนี้ก็เหลือแค่แอร์อย่างเดียวนะครับที่กินอยู่ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัตต์ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องกันว่าเสียงดังไหม พัดลมก็ทำงานไม่ดังมากนะครับ ถือว่าใช้ได้ ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ <laughs> อ่ะตัวนี้สามารถเอาไฟ เอ ซี input เข้ามาได้นะครับเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมจะลองเอาไฟ เอ ซี input เข้านะ อ่า อ่ะเปิดไฟเข้ามาละ เอามาจ่อรอนะครับจ่อรอที่ตัวตัวเครื่องตัวนี้เส้น เอ ซี input อันนี้คือ output ออกไปใช้งานไง แล้วเวลาที่เราจะปิดเครื่องนะครับก็ต้องเอาการไฟฟ้าลงก่อนเลยครับ เอ ซี input ลงก่อนอันดับแรกเลย แล้วก็เอาไฟแผงลง ต่อด้วยการปิดเครื่องแล้วก็มาปิดเบรกเกอร์แบตนะครับมันจะย้อนศรไงเวลาเปิดเราเปิดเบรกเกอร์แบตเปิดเครื่องไฟแผงแล้วก็ไฟฟ้านะครับเวลาปิดก็ย้อนศรลงมา ตำรวจไม่จับหรอกย้อนศรนะ <laughs> อ่ะกินนิ่งๆอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ เอาอะไรมาลองอีกนะเดี๋ยวก่อนหาก่อน ผมได้ตัวลองแล้วเดี๋ยวลองตัวนี้ไปด้วยตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะของชาร์ป พันห้าร้อย ของแท้นะเวลากินกินแน่นอนเดี๋ยวผมจะเปิดอ่าตอนนี้เปิดแอร์แล้วเดี๋ยวผมเปิดเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เปิดตัวนี้ไปด้วย อ่ะเปิดเลยไฟขึ้นละ แล้วดูนะขึ้นไปที่กี่วัตต์ สองพันแปด สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า วัตต์ถ้าเปิดเครื่องดูดฝุ่นผมว่าไม่รอดแน่ เพราะว่าเครื่องมัน สามพันห้าร้อย อันนั้นมัน ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์อะเครื่องดูดฝุ่นอะ ไม่รอดนะครับผมไม่เปิดนะ <laughs> ตอนแรกว่าจะลองไงนี่การร้อนซัดขึ้นไปแล้วเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นอกจากเราจะเบาแอร์ลงมา เบาให้เหลือสักยี่สิบห้าแล้วมาดูว่ากินกี่วัตต์ การนี้เดือดเร็วมากเลยเสียงดังละ วืดวืดวืด แค่นี้เครื่องก็ทำงานเกือบเต็มสเปคแล้วนะ เนี่ยฟังเสียงพัดลมก็ไม่ดังเท่าไหร่รับได้อยู่ แผงผลิตมาได้ตอนนี้อยู่ที่พันสาม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบวัตต์ นี่โลกโลกขึ้นก็คือไฟ เอ ซี เข้ามารอ ไฟ เอ ซี ก็คือผมผลิตไฟ เอ ซี เองเอามาใส่ นี่นะครับไฟ เอ ซี อยู่ฝั่งนี้นะ สี่จุดแปด วัตต์เนี่ยเอามาจ่อรอ แค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับผม สำหรับการทดลองในวันนี้เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากไปเปิดแอร์สัก หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู มีตู้เย็นพัดลม หม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้าทำไม่ได้อย่างเดียวคือล้างจาน อ่าเสียงดังติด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  อ่าเสียงเครื่องร้องนะครับ แจ้งว่าแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำเพราะแบตเตอรี่อ่ะ ผมไม่ได้ชาร์จมาไงแบตเตอรี่อยู่ที่ยี่สิบห้าโวลต์เองเนี่ยแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำละตืดตืดตืดต้องทำการปิดก่อน มาปิดกันน้ำร้อนละ อ่าแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำ มาดูที่หน้าจอ ตอนนี้อยู่ที่พันหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้าวัตต์ ปิดกันน้ำร้อนไปแล้วแบตไม่พอจ่ายเพราะว่าแสงแดดวันนี้ไม่มี อ่ะ ไอ้ศูนย์สี่นี่คือแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำนะครับอย่าตกใจนะมันไม่ใช่การ error เหมือนผมจะยังไม่ได้ตั้งค่าต่ำตัดแบตเตอรี่ อ่ะโอเควันนี้ก็มาทดลองให้ดูก็คือใช้งานได้ โอเคนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์บ้านๆย.ยักษ์ใหญ่สวัสดีครับ